สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Gunnerism นะครับผมกับเกม Wick นะครับผมนะเป็นเกมผีนะครับ ซึ่งไม่ได้เล่นแนวสยองขวัญมาโคตรจะเนิ่นนานนะฮะสมัยทำ channel เก่าเนี่ยโอ้โหเกมสยองขวัญแบบรัวๆนะครับ แต่ channel นี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ครับนะครับเพราะรู้จักคุณขวัญ <laughs> แอบนินทานะครับ อย่าไปบอก โอเคครับผมเดี๋ยวมาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเดินเข้าไปในป่าและหนึ่งในนั้นโดนปิดตา พวกเขากำลังจะเล่นการละเล่นที่ชื่อว่าวิก ซึ่งการละเล่นนี้จะต้องถือเทียนเพื่อทำให้เห็นวิญญาณเด็กที่หายตัวไป ระหว่างที่พวกเขาเดินกันเข้าไปในป่าแห่งนี้ ใช่ ฉันเคยได้ยินเรื่องนี้ ไม่ นี่มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องที่นานมาแล้ว มีบ้านหลังหนึ่งถูกไฟไหม้ พวกผู้ใหญ่ตายหมด แต่ว่าศพของเด็กไม่มีใครหาเจอ เฮ้ย หยุดได้ไหม มันทำให้ฉันกลัวนะเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะดูแลคุณเอง
นี่ฉันซีเรียสนะ
มีพวกเด็กๆเคยเล่นกันอยู่ในป่านี้ แล้วพวกเขาก็หายไป มีผู้คนเข้ามาที่นี่และทิ้งของไว้ เพราะคิดว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาทิ้งเทียนไว้ แต่ปรากฏว่าเทียนขยับเองในเวลากลางคืน
หยุดเล่าเถอะ
และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครอยากจะมาลองของอีกเลย คล้ายกับผู้ชายเมื่อปีที่แล้วเหรอ
ที่เขาพยายามจะทำอะไรสักอย่างนั่นน่ะเหรอ ไม่ต้องมาบอกฉันหรอก ฉันไม่เชื่อ
ไม่ ฉันรู้ว่ามีหนึ่งในเด็กอะอยู่กับเขา เพราะว่าพวกเขาก็เล่นวิกเหมือนกันเฮ้ย
นี่จริงเหรอใจเย็นๆก่อนได้ไหม นั่นเสียงอะไรอ่ะ
มีบางคนอยู่ตรงนั้น
ฉันว่าพวกเราออกไปเถอะขอร้อง
เงียบ พวกเราจะอยู่ที่นี่ ห้ามเปิดตาก่อนจนกระทั่งพวกเราจะไป ขอให้นายโชคดี เจอกันตอนหกโมงเช้านะ ท่านนายยังรอดอยู่นะ พวกกลุ่มวัยรุ่นทิ้งเพื่อนเขาที่ปิดตาให้อยู่คนเดียวและล็อกกรไว้ โดยที่พวกเขาจะกลับมาหลับตอนหกโมงเช้า Midnight นะครับ ตอนนี้คือเวลาเที่ยงคืนนะครับ เพื่อเราจะกลับมารับตอนหกโมงนั่นเอง โดนปิดตามานะครับ โอเค มีเทียนให้เก็บนะครับ เหมือนมันเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะเป็นการละเล่นเหรอ กด E นะครับ เพื่อเก็บเทียนนะครับ มีกระดาษ บอกว่า stay in the light นะครับ เราต้องอยู่กับแสงนั่นเอง โอเค Don't think run อย่าคิดนะฮะ เขาบอกให้วิ่งเลยนะครับ แล้วไงอ่ะ จะไม่ให้กูคิดอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย จะให้กูวิ่งเลยใช่ไหม โอเค แรกๆคงยังไม่มีอะไรหรอกนะฮะ ก็คงไม่ hard เออ เอาละเอาละฮะ ยังไม่ทันอะไรก็มีเสียงแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เฮ้ย มีแสงไฟจากตรงนั้นนะครับ แม่งวิ่งเราไม่เหนื่อยด้วยนะครับ โอเค โอเค ตรงนี้มีแสงไฟฮะ เก็บอันใหม่ได้ โอเค เอาจุดไฟสิ อ๋ออ๋ออ๋อให้กด F นะฮะ โอเค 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 กด F เพื่อจุดไฟ
What the fuck โอเคเทียนอะไรยังเยอะอยู่ เฮ้ยกูไปไหนเนี่ย เฮ้ยมีเสียงเดินข้างหลัง เฮ้ยมันเหมือนมีเสียงคนเดินอยู่หลายคนนะฮะ โอเค แม่งเพื่อนแม่งชั่วมากนะฮะมาทิ้งอะไรเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยนี่อะไรฮะ
I'm coming, honey bunny.
เป็นเหมือนของเล่นของเด็กนะครับ ซึ่งอย่างตอนแรกในเรื่องที่ว่านะ เกิดไฟไหม้นะครับแล้วพ่อแม่เขาก็ตายนั่นเอง แต่เด็กหายตัวไปนะฮะไม่พบศพ โอเคเราคงต้องเดินเก็บของอะฮะ แต่ผม เฮ้ยเราเสียงจะบิวอะไรเนี่ย ว้า ว้า อ้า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  อุ้ยเหนื่อยแล้ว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  โอเคไม่ตามมาครับ อุ้ย อุ้ย เจอเด็กใส่หน้ากากนี้ต้องวิ่งเลยนะครับอย่างรวดเร็ว โอ้ เฮ้ยกูไปไหนเนี่ยเฮ้ยเทียนจะหมดแล้ว ไอ้เย็ดกี้ เทียน เทียนหมดเทียน อู้อู้อู้โดนแน่ๆโดนแน่ๆโดนแน่ๆ เทียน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  ขอเทียนหน่อยเทียน ชิบหายแล้วเทียนหมดทำไงดี ว้าเออเออ อะไรฮะ เขาเอาหัวมงเราเหรอ ก็เทียนหมดอ่ะได้ทำยังไงอ่ะ เพิ่งเก็บของได้อย่างเดียว เอาใหม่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  สรุปแล้วจุดประสงค์เกมนี้ให้ทำอะไรฮะเก็บของใช่ไหม แถวนี้เทียนอย่างเยอะแล้วเมื่อกี้แม่งไม่มีเทียนเลย โอ้ใจร้ายมาก เฮ้ยอะไรอ่ะเป็นโซฟา มันเหมือนมีใครเดินอยู่ด้วยตลอดนะฮะ ไม่มั้งไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร โอเค เจ็ดเคเทียนจะหมดแล้วแป๊บเดียวเอง ให้เราเก็บอะไรอ่ะเพิ่งได้อย่างเดียวเองนะฮะ จำได้ว่าบนสะพานมีเทียน ว้าตกสะพานจะร้อง อ้าไอ้เย็ดเค ก็จะโผล่มาทำบ้าอะไร โอ้เหงื่อนี่ออกแล้วตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเทียนกันครับ กด F ครับผม โอเค เมื่อกี้เราเลี้ยวเมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายเราจะมาทางขวาบ้างนะครับเผื่อจะเจอ อะไรอย่างอื่นนะครับ โอ้ยอย่ามาหลอกมาหลอนกันเด้อจะต้องท่องนะโมตัสสะวะเนี่ย คาถาไล่ผีเราก็ไม่ค่อยรู้ด้วยนะครับ เอาอีกแล้วเสียงบิ้วอีกแล้วบิ้วอีกแล้ว บิ้วกูทำไม ว้าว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 เข้าหลังเข้าหลัง เข้าหลัง โอเค โอเคเหงื่อแตกแล้วเนี่ยร้อนด้วย มันจะต้องมีอะไรฮะแถวนี้ รู้สึกเขาจะล้อมพื้นที่ไว้นะฮะ เกมอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เกมอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก โอเคตรงนั้นมีไฟฮะ โอ้โห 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 กูเหนื่อยแล้วกูเหนื่อยแล้วมึงหายไป ว้าวิ่งไม่ได้ ไอ้บ้า โอ้ยเทียนจะหมดแล้ว ตรงนู้นมีเทียนครับต้องต้องรีบไปหน่อย อย่ามาหลอกมาหลอนกันนะ อย่ามาหลอกมาหลอนกันนะชิบหายแล้วเทียนหมด เทียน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  เทียนจุดจุดจุด อ้า อ้า โอ้ยเจอพอดีเขายังชั่ว ของของเขาให้เก็บของเขาให้เก็บของ เพิ่งได้ชิ้นเดียวเองโธ่ เฮ้ยตรงนี้ก็มีเทียน โอ้ โอ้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  เทียน เคเคเค เก็บเทียนใหม่ เก็บเทียนใหม่ โอเค ทางนี้ไปแคมป์ครับ What the fuck ไปไม่ได้ เฮ้ย ตรงนั้นมีบ้านเว้ย เอ้ย ไม่ใช่บ้านดีกว่ารถนะฮะ ในรถอาจจะมีอะไรก็ได้ มีเทียน มีของเปล่า เราต้องเก็บของ ไม่มีอะไรเลยเหรอ มีแต่เทียนเหรอเนี่ย เทียนไม่เต็มเล่มด้วย โอ้ย ไอ้บ้า โอ้โห รถมึงยังเอาอีกนะ รถมึงยังเอาอีกนะ โอเค ตรงนี้ครั้งที่แล้วที่เราตาย น่าจะตันแมปแล้ว โอเค ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปอีกวะ ไอ้ มันก็มุกเดิมๆมันก็ตกใจอยู่นั่นแหละนะครับ เทียนหมดแล้วท่านผู้ชม ต้องกลับไปที่รถ เอ้ยมีเทียนอยู่ตรงนู้นเว้ย ไปเอาเทียนกันฮะ เร็ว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 ไอ้บ้า บ้าบ้าวิ่งไม่ได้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเทียนจะหมดแล้วทุก โอเคโอเค โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้เทียนอยู่ทางไหนวะ ชิบหายละโอโอเคโอเคเห็นละ ทางนั้นมีฮะ เอาละเทียนหมดแล้วท่านผู้ชม นี่ไงเทียน เก็บขึ้นมาครับผม โอเค โอเคโคตรร้อนเลยตอนนี้นะบรรยากาศนี่บีบคั้นมาก มันจะต้องมีของอะไรอีก โอเคตรงนี้มีทางแยกออกมาฮะ อ่าอ๋อนี่ก็ที่เดิมนี่ว่ะ เพิ่งเจอชิ้นเดียวเองอะ อู้ วิ่งตามกูอีกแล้วใช่ไหม
ฮ่า
Private property?
ตีหนึ่งแล้วแย่
Wait. Someone actually lives up there?
มี เอกสารที่ถูกเปิดเผยของนักสำรวจ ป่านี้ว่าบ้านนี้ถูกเผาเมื่อปี
What are they, like a thousand years old? Here's two bucks for a new padlock.
หนึ่ง เก้าสองสี่
Can I go now?
ครอบครัวของ เขาตายหมดแต่ว่าศพเด็กยังไม่พบ โอเคตอนนี้เวลาตีหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม กว่าจะผ่านเที่ยงคืนมาได้ เก็บครับ โอเค มันคือ stay away from her นะครับเขาบอกว่าให้อยู่ไกลๆหญิงสาวในรูปนะฮะซึ่ง ในรูปก็ไม่ได้บอกเลยว่า มีหมาด้วยเหรอ What โอเค ผ่านตีหนึ่งไปก็คงจะเพียงพอแล้วล่ะนะ สงสัยครั้งนี้ต้องเป็นผีผู้หญิงแล้วแฮะ เย็ดเค ผมละเสียวหลังตลอดนะเวลาเล่นเกมผีเนี่ย สุดยอดจริงนะครับ ผมว่าจะปรับเกมให้สว่างไปหรือเปล่านะมันเลยดูไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่ เปลี่ยนเทียนฮะ โอเค เวลาตีหนึ่ง ยังไม่ได้ของอะไรเลยใต้สะพานจะมีของก็ได้นะ ลองเดินไปดูฮะ โอเคใต้สะพานเป็นเตียงเด็กเว้ย หุย เย้ มันคืออะไรอะ
Around the rosy pocket full of posies.
อะไร อ้าว อ้าว
All fall dead.
What the fuck วับเรามาที่ไหนเนี่ยอันนั้นอะไร เออ โอเคตอนนี้ต้องรีบตามหาเทียนฮะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ววิญญาณเด็กสาว ไปแล้วฮะ ตราบใดที่เรามีเทียนนี่เราไม่ต้องกลัว เทียนจะช่วยปกป้องเราหรือเปล่านะเขาบอกให้เราอยู่ในแสงไว้อะ โอเคแถวนั้นมีเทียนเยอะแยะฮะ อื้อหือเสียงพวกนี้แม่งก็เฮ้ย โอเคในนี้มีเทียนในนี้มีเทียน เก็บเทียนครับ โอเคแถวนี้น่าจะมีอะไรนะมันดูเป็นแบบ อ้า ไอ้บ้า เป็นเหมือนเตาเตาผิง ซึ่งดูรอบๆไม่มีอะไรเลย เอ้า ใช้เป่าเทียนกูทำไมเนี่ย ขำเหรอไม่ขำนะเว้ย เทียนอันนี้เป็นบ้านครับท่านผู้ชม อาจจะเป็นบ้านที่เด็กตายกันก็ได้เอาเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีอะไรเลยเหรอ มันต้องมีอะไรสิในบ้าน ไม่มีแฮะ ดูตรงถังดูรอบบ้านครับ no ไม่มีอะไรเลย ขอเทียนหน่อยขอเทียนหน่อย เทียนเหลือครึ่งเดียวแล้วโอ้ยมาแล้ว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  เหมือนผีจะค่อยๆปลดล็อกทีละตัวแล้วเปล่าวะเนี่ย นะนี่เป็นความรู้สึกผมนะ ผีไม่น่าจะปลดล็อกทีละตัวฮะ ตอนนี้มีผีเด็กผู้หญิงเพิ่มขึ้นนะฮะ ผมอาจจะไม่ค่อยมีสมาธิในการพูดเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้ใช้สมาธิในการหนีผีอยู่ ขอนไม้ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ไปยัง ว้ายยังไม่ไปยังไม่ไปโอ้ย โอเคเมื่อกี้มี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 แคมป์ไฟอยู่ แคมป์ไฟแคมป์ไฟโอเคแคมป์ไฟนี่มีอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะปล่อยเทียนโอ้โห ผมก็ติดกด E ตลอดเลยเพื่อจะ interact กับพวกของอะไรเงี้ยฮะซึ่ง ไม่ได้ โอเคเทียนเราจะหมดอีกแล้ว อุ้ยมาแล้วยายผีอะ อะไรวะก็เมื่อกี้ก็หนีแล้วไม่ใช่เหรออ๋อเหมือนใน ในเวลาเวลาหนึ่งจะมีของทั้งหมดสามชิ้นให้เราหานั่นเอง นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็จะเอาเป็นคลิปละช่วงเวลาแล้วกันนะฮะอันนี้ผ่านมาแล้วตีหนึ่งนะครับแล้วก็จะลองเล่นอีกรอบนึงถ้าผ่านตีสองได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับแต่ทีนี้ผ่านได้แค่ตีเดียวนะครับชั่วโมงเดียวเท่านั้นโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับมาดูว่าผมจะผ่านหรือเปล่าเจอกันครับสวัสดีครับเย้